สวัสดีครับ สำหรับใน episode ที่ 2 ใน Raspberry Pi Pico Basic Lesson เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Digital Input ของ Raspberry Pi Pico โดยจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ คือการโปรแกรมโดยใช้ภาษา MicroPython และการโปรแกรมโดยใช้ภาษา C สำหรับภาษา MicroPython นั้น มีรายละเอียดดังนี้ครับ ซึ่งใน episode ที่แล้ว ในการทำ Digital Output นั้น เราก็ได้มีการ Import ตัวโมดูล Machine เข้ามา เพื่อเป็น API ในการสั่งการควบคุม GPIO ของตัวบอร์ด ซึ่งเช่นเดียวกันกับ Digital Input ซึ่งก็ต้องมีการใช้งาน GPIO สำหรับการรับ Input เข้ามาเช่นกัน โดยสามารถ Import เข้ามาในโปรแกรมของเรา โดยใช้คำสั่ง ต่อมาเมื่อเราทำการ Import โมดูลเรียบร้อยแล้ว เราจะมากำหนดหน้าที่ของ pin ที่เราจะใช้งาน โดยในกรณีนี้ เราจะใช้งานเป็น Input ซึ่ง Input แบบดิจิตอลนั้น อุปกรณ์ที่นิยมใช้งานเป็นส่วนมากก็คือปุ่มกด หรือ Switch ดังนั้นในกรณีนี้เราจะใช้งานปุ่มกดเป็น Input นะครับ ซึ่งเราจะใช้คำสั่ง ซึ่งตัวแปร button คือการกำหนดตัวแปรเรียกแทนปุ่มกดที่เป็น Input สำหรับทั้งโปรแกรมที่เรากำลังเขียน โดยหากในโปรแกรมนี้มีส่วนไหนของโปรแกรมที่ต้องการรับค่า Input จากปุ่มนี้ ก็สามารถเรียกใช้งานตัวแปร button ได้ทันที และเลข 20 หมายถึงเราต้องการใช้ GPIO ที่ 20 บนตัวบอร์ดเพื่อเป็น Input ซึ่งก็คือปุ่มกดที่เชื่อมต่ออยู่นั่นเอง และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากใน episode ที่แล้ว คือคำว่า machine pin in ซึ่งระบุว่า pin ดังกล่าวนี้จะทำหน้าที่เป็น Input และสังเกตเห็นไหมครับว่ามีคำสั่ง machine pin pull up ตามหลังในโครงสร้างของคำสั่งนี้ด้วย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าสวิตช์ที่เราใช้งานนั้นเชื่อมต่ออยู่กับ ground และอีกฝั่งหนึ่งจะมีการเชื่อมต่อตัวต้านทาน ซึ่งเชื่อมต่ออยู่กับ VCC อยู่ ซึ่งในสถานการณ์ปกติ แรงดันไฟฟ้าจาก VCC จะไหลผ่านตัวต้านทานเข้าสู่ GPIO บนตัวบอร์ด แต่ในทางกลับกัน เมื่อมีการปิดสวิตช์กระแสไฟฟ้าจะไหลลงสู่ ground โดยตรง เนื่องจากมีความต้านทานต่ำกว่าการไหลเข้าสู่ ground ผ่าน GPIO บนตัวบอร์ด ดังนั้น GPIO บนตัวบอร์ดจึงได้รับ logic เป็น logic 0นั่นเองสำหรับคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบ Digital Input ในภาษา MicroPython นั้น เราจะใช้คำสั่ง โดยที่ตัวแปร z หมายถึงชื่อตัวแปร GPIO บนตัวบอร์ด ที่เราต้องการจะตรวจสอบสถานะ logic ของ GPIO นั้นๆ โดยในการตรวจเช็คสถานะของ GPIO เราจะใช้คำสั่ง if ในการตรวจสอบ ซึ่งมีลักษณะดังนี้ครับ ซึ่งหากสถานะที่ตรวจสอบได้จาก GPIO นั้นๆ เป็นไปตามเงื่อนไขใน if ตัวโปรแกรมก็จะทำงานตามคำสั่งที่อยู่ในเงื่อนไขนั้นๆ ซึ่งในการตรวจสอบสถานะของ GPIO นั้น เราจะต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นตัวโปรแกรมของเราก็จะต้องมีการตรวจเช็คเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ซึ่งเราจะใช้ while loop ในการทำให้โปรแกรมของเราทำการตรวจสอบวนเช็คสถานะไปเรื่อยๆครับ และในกรณีที่เราไม่ต้องการให้โปรแกรมของเราตรวจสอบสถานะ Input จาก GPIO ตลอดเวลา หรือต้องการคงสถานะค้างไว้ช่วงหนึ่ง หากมีการเปลี่ยนแปลงสถานะจาก Input เราสามารถใช้การหน่วงเวลาเพื่อทำให้ตัวบอร์ดหยุดตรวจสอบสถานะของ GPIO ได้ครับ โดยที่อย่าลืม import time module เข้ามาในโปรแกรมของเราด้วยนะครับ โดยเราลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมที่เราเขียนกันนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถโปรแกรมบอร์ด Raspberry Pi Pico สำหรับใช้งาน Digital Input โดยใช้ภาษา MicroPython ได้แล้วครับ ต่อมาเราลองมาโปรแกรมเพื่อใช้งาน Digital Input โดยใช้ภาษา C ด้วย Arduino IDE กันนะครับ สำหรับการโปรแกรมบอร์ด Raspberry Pi Pico ด้วยภาษา C ผ่าน Arduino IDE นั้น แทบจะใช้หลักการและคำสั่งเดิมเหมือนกับการโปรแกรมบอร์ด Arduino ทุกประการ ซึ่งในเบื้องต้นการโปรแกรมบอร์ด Raspberry Pi Pico เพื่อทำ Digital Input อันดับแรกใน Void Setup จะต้องมีการกำหนดลักษณะการทำงานของพินก่อน ว่าให้ทำงานเป็น Input โดยใช้คำสั่ง โดยเลข 27 หมายถึงตำแหน่งพินที่ต้องการใช้งาน และคำว่า Input Pull Up ก็หมายถึงว่าให้พินนี้ทำหน้าที่เป็น Input นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใน void loop โดยการทำ Digital Input นั้น เราจะใช้คำสั่ง โดยตัวแปร x คือชื่อตัวแปรพิน หรือตำแหน่งพินบนตัวบอร์ดที่เราต้องการจะตรวจสอบสถานะ โดยหากต้องการให้โปรแกรมทำงานตามเงื่อนไข หรือผลลัพธ์ที่ได้จากการตรวจสอบสถานะของ GPIO สามารถใช้คำสั่ง if เช่นเดียวกับภาษา MicroPython โดยมีลักษณะดังนี้ครับ และเราสามารถใช้การหน่วงเวลา เพื่อป้องกันการตรวจสอบสถานะที่ไวจนเกินไป และเพื่อคงสถานะที่ได้จากการตรวจสอบไว้ระยะเวลาหนึ่ง ได้เช่นเดียวกับภาษา MicroPython ครับ โดยเราลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมที่เราเขียนกันครับ ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูการประยุกต์การใช้งาน Digital Input ของ Raspberry Pi Pico ในการใช้งานต่างๆดูนะครับ Digital Input บน Raspberry Pi Pico นั้น สามารถตรวจสอบสถานะที่ได้จากอุปกรณ์ควบคุมอย่าง Switch หรือปุ่มกด นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์บางตัวที่ให้ค่า Output จากตัวเซ็นเซอร์เป็นแบบดิจิตอลทำให้เราสามารถใช้ Digital Read ในการรับค่าจากเซ็นเซอร์บางชนิดได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ episode 2 Digital Input สำหรับ Raspberry Pi Pico ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ และผมคิดว่าเพื่อนๆ อาจจะเริ่มได้ไอเดียในการใช้งานคำสั่งทั้ง Digital Output ที่ได้เรียนรู้ไปใน episode ที่ 1 และ Digital Input ที่ได้เรียนรู้ไปใน episode นี้กันแล้วนะครับสำหรับ episode หน้า เราก็จะเริ่มมาใช้งานคำสั่งฝั่งอนาล็อกกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ